สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีท่านครับผมสวัสดีท่านผู้ฟังทุกๆคนนะครับนะฮะก็ทุกวันพฤหัสนะครับเวลา
เพื่อนๆทุกคนครับ
1 ทุ่มนะครับตอบปัญหาสะเก็ดเงินสบายๆสไตล์คุณรุตนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องดีๆนะครับพี่เรื่องดีๆที่คนในเมืองต้องมี นะฮะ
<laughs>
<laughs>
คือตัวนี้นะครับ นี่เป็นโบรชัวร์ที่จะส่งไปให้ทุกท่านกันนะครับ ก็เห็นแล้วเป็นไงบ้างครับ ดูนะฮะคือวิตามินดีเนี่ย ผมพูดเรื่องวิตามินดีมาหลายอาทิตย์ละเลยแบบว่าวันนี้ผ่านแบบคร่าวๆหน่อยแล้วกันนะครับ วิตามินดีเนี่ยมันเป็นอะไรที่ แต่ก่อนเนี่ยไม่มีใครสนใจเลยครับ ที่ไม่มีใครสนใจเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่ามันเป็นวิตามินที่ หาได้ง่าย
อืม
หาได้ง่าย แล้วก็ไม่มีใครวิจัยลงไปลึกๆว่ามันดียังไง เพราะมันหาได้ง่าย ที่มันหาได้ง่ายมันหาได้ง่ายได้ง่ายยังไง
อืม
D3 เนี่ย D มันมี2ตัวนะครับ D มันมี2ตัว
ครับ
D3 เนี่ยมันเกิดจาก คอเลสเตอรอลใต้ผิวเราเนี่ยใต้ผิวเราเนี่ยโดนแสงอาทิตย์ โดนแสงอาทิตย์โดนแสงอาทิตย์ต้องโดนแสงอาทิตย์ในช่วงเวลา 10 โมงถึงบ่าย 2ครับถ้าผิวขาวโดนแดดได้ประมาณ10
อืม
นาทีพอครับเหลือๆเลยครับ ถ้าผิวออกเหลืองออกนิดนึงนะครับ15
ครับ
นาทีครับถ้าผิวดำต้องประมาณ20
อืม
นาทีถึง25 นาที
ครับ
คือถ้าผิวคล้ำก็ต้องโดนนานหน่อยนะครับ
อืม
ที่การโดนแดดเนี่ยมันมีงานวิจัยอีกนะครับ ถ้าเราไปโดนแดดตอนเที่ยงโดยที่เรานั่งตากแดดมีเสื้อผ้าอยู่ นั่งตากแดดมีเสื้อผ้าอยู่นั่งอยู่ประมาณ 15-20 นาที มีงานวิจัยออกมาว่าเราไม่สามารถได้รับวิตามินดี พอเพียงต่อวันนะครับที่เราจะตากแดดเราก็กลัวอะไรกันต่อฮะเราจะตากแดด ตากแดดเรากลัวอะไรฮะ
กลัวกลัวดำ
กลัวดำกลัวเป็นมะเร็งผิวหนังแต่โทษ
กลัวฝ้า กลัวเป็นฝ้าอ่า
ตอนแรกเขากลัวกันเนี่ยกลัวว่าเป็นมะเร็งผิวหนังแต่โทษทีนะครับ
อ่าอ่า อ่า
คนเอเชีย โอกาสที่เป็นมะเร็งผิวหนัง ผมใช้คำว่าโอ้โหน้อยมากน้อยถึงน้อยที่สุดเลยคนเอเชีย แล้วฝ้าเนี่ย จะสังเกตไหมครับว่า ผู้ชายตากแดดเนี่ยผู้ชายไม่เป็นฝ้า ผู้หญิงที่ทำงาน อยู่ตามท้องนา ท้องไร่ที่ไม่ทาตัวครีมกันแดดจะไม่เป็นฝ้า การจะเป็นฝ้าเพราะเราทาครีมกันแดดเครื่องสำอางเป็นฝ้าครับเห็นไหม มันมีผลครับ ที่การตากแดดยังไงเนี่ย
อืม ครับ
ให้ได้ผลดีการตากแดดให้ได้ผลดีคือว่า โทษทีไม่ได้หยาบคายนะครับของผู้ชายเนี่ยก็อยู่ที่อวัยวะเพศคือ
ครับ
ลูกอัณฑะนะครับของผู้หญิงก็เหมือนกันนะครับตรงนั้นน่ะจะมีเขาเรียกว่า ใต้ชั้นผิวหนังเนี่ยมี คอเลสเตอรอลสูงมากๆสูงมากๆและผู้ชายเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าไข่แดดเดียวแล้วกัน
ครับ
ผมเรียกไข่แดดเดียวแล้วกัน <laughs> การเอาไข่แดดเดียวเนี่ย15 นาทีนะครับมันจะทำให้ผู้ชายเนี่ยมีสมรรถนะทางเพศสูงขึ้นมาและผู้ชายไม่เป็น เขาเรียกต่อมลูกหมากโตฮะนี่คือความลับของมันครับ
อืม
แล้วเราตากแดดโดยที่ว่า
อืม
ถอดเสื้อผ้าแล้วเปลือยหลังแล้วก็ตากแดดอันนั้นก็คือความสุดยอดแล้ว
ครับ
สังเกตไหมครับว่าตากแดดเนี่ยสะเก็ดเงินเนี่ย สะเก็ดเงินลดลงครับ ตากแดดสะเก็ดเงินลดลงตากแดดเนี่ย
อืม
กับการกินมีคนถามผมมาว่า กินวิตามินดี D2 D2 D3 ก็ได้เหมือนกันเดี๋ยวอธิบายเรื่องดีก่อน D3 เนี่ยหมายความว่าใต้ผิวหนังเราเนี่ย
อา ครับ
มีคอเลสเตอรอลโดน UVB เปลี่ยนคอเลสเตอรอลเป็นวิตามิน D3 ยังใช้ไม่ได้นะครับ วิตามิน D3 ตัวเนี้ยต้องวิ่งไปที่ตับ แล้วก็ แลกเปลี่ยนเขาเรียกแลกเปลี่ยนตัวโมเลกุลกัน เพิ่มเขาเรียกเพิ่มหน่วยโมเลกุลเข้าไป OH เข้าไปแล้วก็ไปที่ไตเพิ่ม OH เข้าไปนะครับมันถึงจะเป็น วิตามินดีที่เอาไปใช้ได้อย่างสมบูรณ์แบบถึงเข้าสู่กระแสเลือดเอาไปใช้ได้อย่างสมบูรณ์แบบแต่ก็จะมีปัญหา คนที่มีปัญหาเรื่องโรคตับ คนที่มีปัญหาเรื่องโรคไตก็ไม่สามารถเอาไปใช้ได้ D2 เนี่ยมันอยู่ในเห็ด นะฮะอยู่ในเห็ดซะส่วนใหญ่นะฮะอยู่ในพืชน้อยมากนะครับแล้วก็อยู่ในธัญพืชน้อยมากนะครับอยู่ในเห็ดซะส่วนใหญ่
อืม
ส่วน D3 ในอาหารก็มีนะครับอยู่ในเนยนะครับอยู่ในชีสมีอยู่นะครับอยู่ในตับปลาทะเลนะฮะมีสูงมากนะครับอันนี้ก็มีอยู่ D3 แต่ D3 ที่ดีที่สุดเนี่ย D3 ที่ดีที่สุดเนี่ยต้องมาจากแดดครับ แดดเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น active มันทำให้
อืม
active มากกว่า
อืม
นะครับถ้า
ครับ
กินเข้าไปเนี่ยอย่างที่ผมแจกไปวันนี้
อืม
กินเข้าไปเนี่ยการดูดซึมเขาบอกว่ามันจะสู้โดนแดดไม่ได้ถ้าโดนแดดเนี่ยมันสามารถสมมติว่ามันได้ 1,000 IU เนี่ยมันได้ 1,000 IU เต็มๆเลยแต่เนี้ยถ้าเหมือน
อืม อืม
2,000 IU เนี่ยมันจะลดเหลืออยู่ประมาณลดไป20ลดไป20บางตำราบอก 30% เลย บางตำราถึง 30% วิตามินดีมันเป็นเรื่องสำคัญ
อืม ครับ
สุดๆมันเป็นฮอร์โมนอ่ะมันเป็นฮอร์โมนมันเกี่ยวเรื่องต่อมไร้ท่อนะครับ
ครับ
และมันเป็นตัวที่ช่วยการดูดซึมของแคลเซียมที่แคลเซียมมันจะดูดซึมได้ดีเนี่ยแคลเซียมเนี่ยมันเป็นแร่ธาตุที่ขี้เหงาและ
อืม
แร่ธาตุที่ขี้เหงาถ้าคุณกินแคลเซียมล้วนๆเนี่ย คุณจะมีปัญหาเรื่องโรคกระดูกงอก โรคกระดูกงอกเพราะมันล้นเกินไป
ครับ
แคลเซียมคุณที่ดีที่สุดเนี่ยคุณต้องมีอะไรฮะมีแมกนีเซียม คุณต้องมีวิตามินดี คุณต้องมีวิตามินซีคุณต้องมีซิงค์ คุณต้องมีตัวอิโนซิตอลมีโคลินมีหลายๆตัวเข้าไปประกอบมันเลยทำให้แคลเซียมตัวนี้ดูดซึมได้ดี
อืม
ดูดซึมได้ดีถ้าเอาตัวเดียวไม่ได้ที่ไอตัววิตามินดีเนี่ยวิตามินดีก็เหมือนกันครับ
ครับ
วิตามินดีที่จะดูดซึมได้ดีเนี่ยมันต้องมีวิตามิน K2 K2 เนี่ย K2 นี่มันต้องได้จากอาหารอาหารที่ได้เนี่ย
อืม
คืออาหารอะไรรู้ไหมครับอาหารหมักอาหารที่หมักนะฮะพวกกิมจิเทมเป้มิโซะนะฮะหรือปลาร้าก็มีเห็นป่ะ อะไรที่หมักอ่ะ
อืม
ข้าวเน่าอ่ะถั่วเน่าไม่ใช่ข้าวเน่าถั่วเน่าที่ทางเหนือก็ทานนะครับก็ใช้ได้
ครับ อาครับผม
พวกนี้จะดีพวกนี้จะมี K2 ช่วยอะไรครับ K2 ช่วยในการ ดึง เอาสนิมที่อยู่ที่หลอดเลือด เขาเรียกว่าดึงแคลเซียมที่อยู่ที่หลอดเลือดกับในเลือดออกมาเข้าสู่กระดูกเข้าสู่กระดูกเวลาเข้าสู่กระดูกมันจะทำไงเนี่ยวิตามินดีมันพาแคลเซียมเข้าสู่กระดูกมันจะทำให้วิตามินดีทำงานดีขึ้นและมันจะกำหนดว่าเฮ้ยอย่าให้มันล้นเกินนะ
ครับ
ถ้าล้นเกินมันจะกลายเป็นเรื่องของกระดูกงอกกระดูกเกิน ถ้ามันลดเกินไปมันก็จะกลายเป็นกระดูกผุกระดูกบางกระดูกผุกระดูกบางและทุกวันนี้
ครับ
เราสังเกตไหมว่าผู้หญิงอายุ40อัพเข้าสู่วัยทอง เข้าสู่วัยทอง เป็นโรคกระดูกตะโพกเสื่อมกระดูกพรุนกระดูกบางเกือบทุกคน เพราะเราไม่โดนวิตามินดีและเราก็ไปเชื่อ โลกตะวันตกนะครับบอกว่าเฮ้ยต้องกินไอ้นมวัวเยอะๆนมวัวมีแคลเซียมเยอะๆโทษทีครับ มีงานวิจัยมาเนี่ยของออสเตรเลียกับของนิวซีแลนด์งานออสเตรเลียของนิวซีแลนด์บอกว่ายังไงครับบอกว่าเลยฮะ เขาเอาประชากรที่กินผู้หญิงนะครับ ที่กินนมวัววันละ2 แก้วเพราะว่าเขากลัวว่าเขาจะเป็นโรคกระดูกพรุนกระดูกเสื่อมกระดูกบางเขาเลยกินเข้าไปผลปรากฏว่ายิ่งกินยิ่งพรุนยิ่งบางยิ่งเป็นโรคกระดูกตะโพกหักครับ เพราะว่าตัวของ
อืม
นมเนี่ย ตัวของนมเนี่ย มันมีตัวอะไรอยู่อะมีทั้งฟอสฟอรัสมีแคลเซียมความสมดุลตรงเนี้ยมันไม่พอและมันไม่มีไอตัววิตามินเกลือแร่ตัวอื่นที่จะพาไอตัวแคลเซียมเข้าไปเต็มๆกลายว่า
ครับ
กินแล้วไม่ได้ประโยชน์กินแล้วกลายเป็นโทษกับร่างกายอีก กินแล้วกลายเป็นโทษกับร่างกายเท่ากับนมวัวเนี่ยไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับ นมวัวเขาเลยบอกว่าถ้านมวัวจะมากินต้องเอานมวัวมาผ่านการบ่มโดยใช้จุลินทรีย์เพราะจุลินทรีย์จะเป็นตัวที่ย่อยโปรตีนเคซีน
คือเยอะ ครับ
ย่อยไอตัวแลคโตสนะฮะเพราะว่าแลคเตส ไอ้น้ำตาลแลคโตสอ่ะเพราะเรามีเอนไซม์แลคเตสมันจะช่วย
อืม ครับ
มันช่วยทั้งหมดนะฮะตัวนี้มันจะช่วยเปลี่ยนน้ำตาลเป็นโครงสร้างเป็นตัวอื่นไป
ครับ
นี่ถ้าเราเข้าใจเรื่องวิตามินเนี่ยเท่ากับ K2 มันช่วยวิตามินดีเข้าไปและทำให้วิตามินดีนะทำงานได้ดีขึ้น วิตามินดีมีประโยชน์อะไรอ่ะคุณโยคุณบรรยายมั่งเลย
อืม <laughs> เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับก็ต้องบอกว่าขอบคุณนะครับคุณจิกนะครับที่ส่งดาวมาให้เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับที่
ครับ
นะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์และกดแชร์นะครับคุณจะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับกิจกรรมที่เราจะแบ่งปันกันวันนี้ด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
นะครับ วิตามินดีนะครับตอนนี้คือที่ตอนนี้อันที่ตอนนี้ทุกคนเห็นกันอยู่เนี่ยจะเป็นสูตรสำหรับที่พี่รุธทำมาแจก วิตามินสำหรับตัวนี้ถูกต้องไหมครับ นะครับเป็นวิตามินจะมีทั้งหมด5ตัวนะครับมีวิตามินดีนะครับมี
ครับครับ
K2 มีซิงค์นะครับแล้วมีโอเมก้านะครับแล้วก็น้ำมันมะพร้าวนะครับที่ขาดไม่ได้นะครับ
ครับ
ในวิตามินใน5ตัวเนี่ยนะครับวิตามินดีนะครับมันจะเกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมในการหลั่งนะครับไซโตไคน์นะครับไม่ให้มันมากเกินไปคือควบคุมนะครับเมื่อเกิดภาวะการติดเชื้อไปแล้วคือควบคุมการทำงานของเม็ดเลือดขาวนะครับ นะฮะแล้วก็กระตุ้นภูมิคุ้มกันนะครับพอเม็ดเลือด ขาวนะฮะจะมี receptor นะครับที่ในการรับวิตามินนะครับไว้ต่อสู้กับไวรัสนะฮะ นะตรงนี้โปรชัวทุกคนก็จะได้
คือโดยปกติแล้วเนี่ย
เห็นด้วย
คือโดยปกติแล้วเนี่ยที่ผมบอกว่าวิตามินดีเนี่ยมันสำคัญต่อภูมิต้านทานมันสำคัญต่อภูมิต้านทานเพราะว่าเม็ดเลือดขาวของเราเนี่ยมันมีทั้งหมด24ตัว
ครับ อืม ครับ
เม็ดเลือดขาวเนี่ย T เซลล์ B เซลล์หรือเม็ดเลือดขาว
อืม
ทุกตัวเนี่ยมันจะมี receptor
อืม
ตัวเนี้ยมันมาจับกับตัววิตามินดี มาจับกับวิตามินดี มาจับเพื่ออะไรอ่ะมาจับเพื่อให้ตัวมันเนี่ยมีประสิทธิภาพมีความแข็งแรง
ครับ
ในการที่ไปต่อสู้กับเชื้อโรคทั้งหลายครับ
อืม
ต่อเชื้อโรคทั้งหลายแล้วตัววิตามินดีเนี่ยเวลาเข้าไปเนี่ยมันเกี่ยวเรื่องไขกระดูกอ่ะ
อืม
ไขกระดูกเป็นตัวผลิตเลือดนะครับ ไขกระดูกเป็นตัวผลิตเลือด เม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเกิดที่ไขกระดูกสเต็มเซลล์ก็อยู่ที่ไขกระดูก
อืม อืม
ทั้งหมดเนี่ยมันต้องใช้วิตามินดีครับ ที่วิตามินดีของคนในเมืองเนี่ยมันพร่องฮะวิตามินดีของคนในเมืองมันพร่องเพราะว่าวิตามินดีที่เป็นพร่องมันเกิดจากอะไรครับ เพราะว่าไม่โดนแดดแล้วไม่กินอาหารแล้วไปกินอาหารขยะ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องพร่องแล้วก็มีงานวิจัยนะฮะเขาบอกว่า
ครับ
ถ้าคนในเมือง1 ใน 3ไม่ขาดวิตามินดีแล้วมีงานวิจัยนะครับ9งานวิจัยเนี่ย ปรากฏว่า7งานวิจัยบอกเลยฮะคนที่เป็นโควิดและเสียชีวิตเนี่ย เพราะขาดวิตามินดีครับ และคนที่มีการติดอาการติดเชื้อนานขึ้นก็เพราะขาดวิตามินดีครับและคนที่ติดเชื้อง่ายก็เพราะขาดวิตามินดีครับ
อืม
ที่วิตามินดีผมเลยบอกว่าเป็นเรื่องสำคัญเลยผมเลยมาย้ำกับเพื่อนๆเรื่องวิตามินดี
อืม
ที่วิตามินดีของผมตัวเนี้ย โดยปกติแล้วเนี่ยอย.เนี่ยให้วิตามินดีเราเนี่ย ในอาหารเสริมได้ไม่เกิน200 IU นะครับ
ครับ
200 IU เนี่ยมันประมาณ5ไมโครกรัมมันน้อยมากเลยซึ่งมันจะสะกิดเฉยๆนะครับต่างประเทศเนี่ยเขาให้วิตามินดีประมาณ 1,000 IU นะครับถึง 5,000 IU บางที่เนี่ย 20,000 IU ก็มีนะครับที่เขาให้โดสสูงๆเนี่ยเพราะเขามองดูว่าต่างประเทศเนี่ยมันไม่โดนแดด แดดมันน้อย
อาบ้านเขาแดดน้อยอาครับผม
แดดน้อยเขาเลยให้โดสสูง บ้านเราเนี่ยผมมองดูว่า
ครับ แดดเยอะ
1,000 2,000 เนี่ยเอาอยู่ครับเอาอยู่
อืม
ก็เนี่ยเลยต้องใส่ตัววิตามินดีเข้าไปนะครับ วิตามินดีเนี่ยมันช่วยเกือบทุกเรื่องเลยคนเป็นโรคภูมิแพ้แพ้ภูมิเนี่ย
ครับ
คนเป็นโรคภูมิแพ้แพ้ภูมิเนี่ยเกิดจาก เม็ดเลือดขาวเรียก regulator T cell regulator T cell ไม่ทำงานหรือมีน้อย หมายความว่าไงครับเวลามีสิ่งแปลกปลอมมันบุกเข้ามา เวลามีสิ่งแปลกปลอมบุกเข้ามาเนี่ย ร่างกายก็จะส่งกองทัพออกมา ส่งกองทัพมาคือกองทัพเม็ดเลือดขาวออกมาเวลาส่งกองทัพเม็ดเลือดขาวออกมามาสู้
อืม ครับ
กับสิ่งแปลกปลอมนะครับสู้เสร็จขวาดล้างเสร็จเรียบร้อยแต่มันไม่ยอมกลับเข้ากรมกอง ไม่ยอมกลับเข้าสู่ศูนย์บัญชาการต่อ
ครับ
มันไปอาละวาดทำเนื้อเยื่อไปเล่นที่เนื้อเยื่อไปเล่นที่ผิวก็เป็นสะเก็ดเงินไปเล่นที่ข้อก็เป็นรูมาตอยด์เป็น
ทำลายบ้านเมืองต่อ อืม
SLE ไปเล่นที่ตาเยื่อบุตาเสร็จไปเล่นที่ลำไส้ก็ลำไส้แปรปรวนมันเล่นตรงไหนไปตรงไหนเนี่ยมันเป็นโรคภูมิแพ้แพ้ภูมิจริงๆผมจัดอยู่ในประเภทเดียวกันเกือบทั้งหมดเลย
อืม
โรคภูมิแพ้แพ้ภูมิ วิตามินดีเป็นตัวกำหนด regulator T cell ขึ้นมาครับทำให้ regulator T cell เพิ่มขึ้น regulator T cell คือเป็นตัวเหมือนกับนายกองเป็นผู้กำกับเฮ้ยพวกมึงกลับเข้ากรมกองได้แล้วหลังจากออกมาจากการกับศัตรูกลับเข้ากรมกองได้แล้ว
อืม
นี่คือข้อดีของวิตามินดีกับคนที่ป่วยที่เป็นสะเก็ดเงินหรือภูมิแพ้แพ้ภูมิครับ
อืม
จำเป็นต้องทานเลยนะครับ
นะครับคือโดยปกติอย่างที่พี่รุธแจ้งมานะครับว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นอาหารเสริมผมขอย้ำนะครับท่านผู้ฟังที่อยู่นะฮะถ้าเป็นอาหารเสริมเนี่ยเขาให้อยู่ที่200นะครับ IU นะครับแต่คุณถ้าเป็นจดทะเบียนเป็นยานะครับก็จะได้ เกิน200ขึ้นไปนะครับ ซึ่งในประเทศไทยอย่างที่ พี่รุธบอกครับเป็นวิตามินที่คนไทยถูกลืมนะครับแต่ตอนนี้มันจำเป็นมากๆพี่รุธใส่ไปถึง 2,000 IU นะครับเพราะว่าเราไม่ได้จำหน่ายนะครับเราทำมาแจก
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยผมไม่ได้จำหน่ายนะครับผมเอามาแบ่งปันกับเพื่อนๆ
ครับ ครับ
แล้วก็อยากให้เพื่อนๆทานมากๆแล้วอยากให้หน่วยงานทางการแพทย์ทางอส.
ได้ใช้
ทางการแพทย์ทางพยาบาลเนี่ยที่ต้องเจอกับผู้ติดเชื้ออย่างน้อยคุณต้องมีภูมิ
ครับ อืม
เพราะว่างานวิจัยออกมาชัดเจนของปี
ครับ
2020 นะฮะออกมาชัดเจนเลยบอกว่าป้องกันการติดเชื้อ ต้านไวรัส ลดความรุนแรงของโรค ลดอัตราการเสียชีวิต
อืม
ลดอัตราการเสียชีวิตเพราะว่ามันลดการแบ่งตัวของไอตัว
อืม
ไวรัสได้นะครับ
ครับ
ทุกๆตัวเนี่ยมันช่วยเกือบทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่อง ภูมิต้านทานของร่างกาย
อืม
ภูมิต้านทานของร่างกาย
พี่รุธครับมีคำถามมาครับถ้าติดแล้วกินได้ไหมครับ
โอ้กินได้ทุกตอนเลยครับ
อ่า
กินได้ทุกตอนเลย
แปลว่ายังไงครับกินได้ทุกตอน
วิตามินดีเนี่ย กินได้ตลอดไงกินได้ตลอดเลยหมายความว่าวิตามินดีเนี่ยถ้าเป็นพิษเนี่ย
อืม
มันต้องประมาณ 200,000 IU 200,000 IU
ครับ
แต่อันนี้เราทานวันละเม็ดเอง
ครับ
มันไม่ไงมันก็ไม่มีการสะสม
อืม ไม่ ครับ
นะครับไม่มีการสะสมเพราะว่ามันน้อยมันยังผมถือว่ามันยัง
ครับ อืม
baby เอง
อืม
ในสไตล์ผมนะแต่ถ้าผมเป็นอาหารเสริมเนี่ยผมต้องเล่นถึง 5,000 ทางต่างประเทศนะแต่ผมคิดว่าประเทศไทย
ครับ <chuckles>
2,000 IU มันก็น่าจะโอเคอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
และสำคัญเนี่ยวิตามินดีเนี่ยมันนำออกซิเจนเข้าสู่เซลล์ มันทำให้ฮีโมโกลบินเนี่ยสามารถจับออกซิเจนเนี่ยออกซิเจนเป็นเรื่องสำคัญของเซลล์เป็นเรื่องของผิวพรรณเป็นเรื่องของทุกตัวเกี่ยวเรื่องพลังงานทุกตัวมันต้องใช้ออกซิเจน
อืม
อย่างพวกเราเป็นสะเก็ดเงินเนี่ย ถ้าเรามีวิตามินดีเนี่ยมันจะทำให้สะเก็ดเงินเนี่ย เขาเรียกว่ามันหายเร็วขึ้น
ครับ
มันตื้นเร็วขึ้นอย่างสังเกตไหมฮะเราไปฉายรังสี UVB เราไปตากแดดเนี่ย
เขาเรียกอบแสงใช่ไหมพี่เขาอบแสงกัน
ใช่ครับอบแสงกัน
อา
มันจะทำไงฮะมันทำให้ แผลสะเก็ดเงินมันเป็นไงฮะมันบางลงครับ แผลสะเก็ดมันบางลง
อืม
เรื่องนี้เรื่องหัวใจเลยนะฮะ ผมเลยบอกว่าเพื่อนๆตากแดดเถอะ ผมย้ำเลยตากแดดนะครับ และสำคัญเนี่ย
ผมบอก ครับ
สำคัญเนี่ยวิตามินดีเนี่ยมันไม่ต้องไปซื้อ
อืมๆๆ
มันมีอยู่แล้วอ่ะ
โอะ ถ้าผมจำไม่ผิดถ้าไปอบแสงน่าจะครั้งละประมาณ400-500
นะครับมันมีอยู่แล้ว
บาท ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอะฮะแต่นี่ของฟรีนะครับพี่เพราะมันอยู่ทุกวันมีให้ทุกวันด้วย
ใช่ อืม แล้วไอ้ตัวผมใส่ตัวอะไรเข้าไปผมใส่ไอ้ตัว
นะครับตากแดดกัน แล้วมีคำถามต่อนะครับว่า
ครับ เชิญ
นะฮะของพี่ในตัวนี้มันจะมีทั้งหมด5ตัวนะครับ ที่ทำออกมาเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะแค่โควิดเท่านั้นที่ผมกำลังจะบอกว่าพี่รุธเนี่ยสำหรับคนที่เป็นผู้ป่วยที่เป็นโรคสะเก็ดเงินวิตามินดีก็สำคัญนะครับวิตามินเคก็สำคัญซิงค์ที่เราเคยทำแจกก็อยู่ในนี้ก็สำคัญใช่ไหมฮะโอเมก้า3นะครับที่ลดการอักเสบก็อยู่ในนี้ด้วยนะฮะแล้วน้ำมันมะพร้าวที่อยู่ในเม็ดเนี่ยผมอยากจะบอกว่าพี่รุธทำมาเนี่ย ไม่ใช่แค่เฉพาะโควิดอย่างเดียวนะครับผู้ป่วยที่เป็นสะเก็ดเงินสามารถทานได้ด้วยนะครับออกแบบมาให้ทั้งโควิดแล้วก็ทั้งโรคสะเก็ดเงินด้วยเลยนะฮะอันนี้
อันนี้ต้องขอบคุณ นักวิจัยขอบคุณคุณหมออาจารย์หมอบนตรีขอบคุณนักวิจัย
ครับ
ที่ช่วยกันคิดนะครับแล้วก็เอางานวิจัยแล้วก็เอา paper ของต่างประเทศเนี่ยมาแบ่งปันกันแล้วก็มาดูกันนะครับ
อืม
แล้วก็วิตามินดีเนี่ย โทษทีนะ โรคมะเร็งเนี่ยมันยังช่วยเลยอะมะเร็งเต้านม มะเร็งต่อมลูกหมากนะครับ
อืม
มันโอ้โหมะเร็งเกือบทุกตัวมันช่วยเกือบทุกตัวเลยนะวิตามินดีมันสำคัญมากเลย
อืม ครับ
นะครับแล้ว
อืมครับ
หัวใจสำคัญเนี่ยตัวผมเองเนี่ยเป็นคนออกกำลังกายช่วงหลังเนี่ยออกกำลังกายผมต้องซื้อเครื่องออกกำลังกายตัวก็เรียก leg press leg press คือนอนแล้วก็ถีบขึ้นไป
อืม
โดยปกติแล้วผมจะไปเล่นออกกำลังกายที่ยิมเวลาไปออกกำลังกายที่ยิมเนี่ยเวลาไปเล่นทีเนี่ยนานๆไปเล่นทีเนี่ย
อาครับ
โอ้โหเล่นกลับมานะเล่นหนักๆนะครับเล่นกลับมาเนี่ยมันจะปวดร้าว
อืม
แล้วมันเดินไม่ได้มันแบบเจ็บมากเลยเจ็บอยู่ประมาณ3 วัน 4 วันมันถึงจะหายเจ็บถึงจะไปเล่นต่อได้ แต่วิตามินดีเนี่ยเนื่องจากตัวมันเองเนี่ยมันสามารถนำออกซิเจนเข้าไปสู่กล้ามเนื้อเข้าไปสู่เซลล์ได้เวลามันเข้าไปสู่กล้ามเนื้อเข้าไปสู่เซลล์ได้เนี่ยสิ่งที่ตามมาคืออะไรฮะ
ครับ
มันลดอาการบาดเจ็บ
อืม
มันเหมือนยา มันเหมือนกับยาพาราเซตามอลลดอาการบาดเจ็บในกล้ามเนื้อมันให้ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยทนทาน
อืมๆ อืม
ทีแรกผมก็เฮ้ยมันจะจริงหรือเปล่าวะเนี่ย
อืม
ผมก็เนี่ยฮะผมเครื่องมันเพิ่งมาใช่ไหมผมสั่งเครื่องไปเพราะมันล็อกดาวน์เราไปเล่นที่ไหนไม่ได้เราก็สั่งเครื่องมา
อืม
เล่น ก่อนเล่นผมก็กินวิตามินดีดักล่วงหน้าเลยครับ มาอาทิตย์หนึ่งแล้วผมก็เล่นหนักๆเลยนะครับเวลาผมเล่นเนี่ยผมเล่นเป็นชั่วโมง
อืม
เฮ้ย มันลุกขึ้น ผมบอกภรรยาผม ไม่ปวดเลยอะ เล่นไงก็ไม่ปวดเฮ้ยมันแปลกมากเลยแล้วมันอึดเล่นแล้วมันอึดขึ้น
อืม
เขาเลยบอกว่าฮะเวลาไปวิ่งเนี่ยเวลาคุณวิ่งเนี่ยวิ่งทางไกลนะครับวิ่งทางไกลเนี่ยเขาให้ทานอะไรรู้ไหมฮะ
อืม
เขาเรียก MCT Medium Chain Triglyceride Medium Chain Triglyceride คืออะไรน้ำมันมะพร้าว
อืม ครับ อา
เป็นคาร์บอน caprylic capric lauric นะฮะ3ตัวเนี่ย3ตัวเนี่ยเขาเรียก MCT caproic อีกตัวหนึ่งคาร์บอน6ตัวเนี้ยมันให้พลังงานทันทีตัวเนี้ยผมก็เอามาใส่อยู่ใน อาหารเสริมตัวนี้ที่ผมเอามาให้เพื่อนทานครับ
ในนี้ ในนี้ นะฮะใน
ให้เพื่อนทาน แล้วอีกตัวหนึ่งที่ช่วยนะคือวิตามินดีใส่เข้าไปมันก็จะช่วยเกี่ยวเรื่องกล้ามเนื้อ
นี้นะครับ คือผม อืม
ผมเลยบอกว่ามันโคตรสมบูรณ์แบบเลย
อืม
ใช่ว่ามันโคตรสมบูรณ์แบบเลยนะครับ
<chuckles> นะพี่รุธบอกว่า ตอนเนี้ยวิตามินตัวเนี้ยคือมันจะครอบคลุมนะครับมันจะครอบคลุมมากนะครับตัวนี้มันจะครอบคลุมมากโอเคนะครับวันนี้ขอบคุณพี่รุธมากนะครับขอบคุณมากๆเลยครับนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณท่าน ครับขอบคุณเพื่อนๆด้วยครับสวัสดีครับ
โชคดีครับไว้เจอกันใหม่ครับ